สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนค่ะ คลิปนี้เราจะมาดึงพลังงานของนะคะ มาเช็คพลังงานของ ชาวราศีธนูนะคะ Twin Flame นะคะ ดวงไฟคู่รักแห่งจิตวิญญาณนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ อาจจะยังไม่เคยชม Twin Flame นะคะ ไปชมคลิปนะคะที่มันมีความหมายหรือคำแปลในเดือนกรกฎาคมนะคะ Twin Flame 12 ราศีไปเช็คพลังงานก่อนได้นะคะ ว่าตรงไหมหรือดู Pick a Deck นะคะที่ว่าคุณมีคำถามในคลิปนั้นคือคำตอบมันจะมีหลายร้อย Pick a Deck นะคะ ไปลองเล่นดู ถ้าพลังงาน Energy ตรงกันนะคะ ก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจเนาะนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 Tarot Channel นะคะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ 599 บาทนะคะ นัดโอนยอดนัดคิวดูดวงนะคะ นัดเวลาเนาะ โทรคุยผ่านไลน์ไม่เปิดกล้องนะคะ 30 นาทีนะคะ แล้วก็เป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ 299 บาท 5 คำถาม เลขมงคลนะคะนะคะ เสริมการงานการเงินนะคะ ความรักนะคะ หรือการติดต่อสื่อสาร หรือจะหาแฟนต่างชาตินะคะ อ่านรายละเอียดใต้ description ให้ครบนะคะ แล้วก็ถ้าแอดไลน์มาขอบคุณที่พร้อมโอนนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลให้นะ โอเค ชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 21 ธันวาคมนะ channel ของหมอแจนจะอ้างอิงลัคนาแบบตะวันตก เพราะเราดูแบบไพ่ทาโร่ของเมืองนอกนะคะ แต่ท่านใดที่มีพลังงาน energy คิดว่าเป็นชาวธนูแล้วดูคลิปราศีนี้แล้วตรงพลังงานตรงกันก็ สามารถชมได้ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับชาวส่องทุกคนเลยไม่ว่าใครจะเป็นส่องเรานะคะ ได้หมดเลยเนาะไม่ว่านะคะ ชาวพิจิก ชาวมังกรชาวอะไรเนี่ยที่จะมาส่องชาวธนูนะคะ ชาวเมษชาวอะไรเงี้ยเนาะ หรือว่านะคะใครที่จะมาส่อง channel เราก็โอเค ยินดีต้อนรับนะคะ เอาละนะ ชาวธนูนะคะ 6 เดือนที่แล้วนะคะที่หมอทำ channel นะ และหมอก็ทำช่อง Twin Flame แล้วก็ Soulmate ไว้ในเดือนนั้นนะคะ และตอนนี้ผ่านมา 6 เดือนหมอไม่ได้ทำคลิปที่เป็นแบบ Twin Flame หรือเป็นพวก Soulmate อะไรเลยที่เป็นแบบราศีนะที่รักเนาะนะคะ สองสามวันนี้คำว่า Twin Flame นะคะ บางทีอาจจะแบบว่ามีใครบางคนที่นะคะยังไม่เข้าใจ ท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe มีคำถามอะไรเกิดขึ้นในใจนะคะ อยากให้หมอทำนะคะว่าให้หมอทำแบบว่าหมออยากรู้ Twin Flame คืออะไรทำไมความรักครั้งนี้นะคะดวงไฟคู่รักของจิตวิญญาณของหนูนี่ของผมนี่นะคะ ทำไมมันช่างลำบากมันช่างหนักเหนื่อยมันช่างกดดันมันเป็นเพราะอะไรผมรู้สึกหนักเหนื่อยกับคนคนนี้ ซึ่งบางครั้งนะคะ ผ่านมาหลายปีแล้ว เราจะไม่เกี่ยงอายุเวลาศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่อายุนะคะอายุไม่เกี่ยงนะ คือมันจะเป็นอะไรที่นอกกรอบหมดทุกอย่าง มันจะฉีกกฎทุกกฎนะที่คุณเคยมีที่สังคมเขาตีกรอบให้เราจะไม่ใช้กฎนั้นในการ Twin Flame นะ เอาละค่ะ ชาวธนูคะขอพลังงาน energy เนาะขอพลังงานจากจักรวาลขอพลังงานความแม่นยำนะคะ เอาละนะคะ ชาวธนูเรามาดูกันเลยนะคะในเดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวหมอจะดูก่อนนะว่านะคะจะทำเป็นแบบ soulmate 12 ราศีหรือ twin flame 12 ราศีข้อความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคลิปเป็นแบบตามธาตุแล้วก็ความรักเก่าคนรักเก่าอ่ะ ถ้าได้ผลตอบรับ feedback ที่ดีพวกคุณต้องการนะคะ หมอก็จะทำให้เรื่อยๆ เรามาดู energy ไพ่ใบแรกที่ตกออกมาก่อนนะคะ ชาวธนูนะคะ Page of Swords แสดงว่ามีความหวาดระแวงอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีอายุที่ห่างแตกต่าง ความสัมพันธ์ที่แรกๆเริ่มนะคะ คุณธนูคุณผู้หญิงอาจจะอายุแตกต่างกับคุณผู้ชายเยอะมากนะ เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ ไม่สามารถลืมกันและกันได้เลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดึงดูด นะดึงดูดในความรู้สึกนะเคมีตรงกันอะไรเข้ากันเยอะแยะหลายอย่างนะคะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตอนนี้อาจจะเงียบไปแล้ว อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วนะคะ ใครบางคนเขาคนนั้นอาจจะมีอะไรที่แบบแตกต่างกับเรามากมาย วัยแตกต่าง ศาสนาภาษาอายุนะคะ บางคนคุณผู้หญิงก็จะเจอคนผู้ชายที่อายุเยอะมากนะคะ เรารู้สึกเหมือนคนนี้มีแรงดึงดูดกับเราอะ่ะเราเจอเขานะตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไร Wheel of Fortune วันเวลาผ่านไปกงล้อแห่งโชคชะตาทำให้เขากับคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ติดต่อกัน มันเป็นการเงียบกันไปแล้ว ตอนนี้นะคะ คุณธนูอาจจะค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในความสัมพันธ์ครั้งนั้น ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะผ่านมา 2 ปี 3 ปี 5 ปีหรือ 10 ปี คุณจะรู้สึกถึงเขาได้นะคะ คุณธนูต่อมา Energy พลังงาน Queen of Pentacles นะ ยังมองเห็นคุณค่าความสัมพันธ์ความรักครั้งนั้นอยู่นะคะ ยังอยากให้เขาคนนั้นติดต่อสื่อสารมา บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่อยู่ในออนไลน์ ทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็อยากให้เขาติดต่อกลับมา โอ้ เป็นพลังงานที่เขาและคุณนะคะ มองเห็นคุณค่าของกันและกันแต่ยังไม่ได้ทำอะไร อาจจะหยุดนิ่ง อยากจะติดต่อสื่อสาร ต่างคนต่างรอให้คนอื่น ให้คนคนหนึ่งติดต่อสื่อสารมา คุณธนูยังแบกความรักความรู้สึกครั้งนั้นนะคะ อาจจะเป็นความรักความรู้สึกที่นะคะ หมอขออนุญาตบอกว่าบางคนก็แอบคบกันโดยที่ไม่ถูกต้อง แอบคบกัน แอบคุยกัน แอบนัดพบเจอกัน บางคนขออนุญาตบอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไม่นานนะ ความสัมพันธ์แบบไม่นาน คบกันแป๊บเดียวแล้วก็เลิกกันไป แต่มีความ deep ลึก มีความ intense มีความแบบรู้สึกถึงเขาไม่ว่ามันเวลาผ่านไปถึงเราจะได้พบเจอใครมาก่อนและมาอีกหลายคนหรือ ไม่รู้สึกถึงคนนี้เท่ากับคนคนนี้นะคะ เขาคนนั้นมีวัยที่แตกต่างกว่านะคะ หรือจะเป็นรักในวัยเรียนในวัยเด็ก ตอนนั้นเขากับคุณอาจจะนะคะ รู้สึกนะมีพลังงาน energy ที่แบบเป็นพรหมลิขิตทำให้คุณได้ไปเรียนด้วยกัน นะคะ อาจจะไป take course อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไปเจอกัน อาจจะไปทำบุญเจอกันก็ได้ หรือจะไปแบบเจอกันแบบไหนก็ได้นะทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้กลับมา อาจจะวนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มันเป็นความรู้สึก แต่ตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ติดต่อสื่อสาร อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณธนูที่นึกย้อนกลับไปถึงอดีตในตอนนี้นะ ตอนนั้นนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะหมอถึงบอกว่ามี Devil กับ7ดาบเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยเพราะไพ่ The Moon ออกมา บางทีอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกันก็ได้ นะคะไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีความสองจิตสองใจ มีความไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกัน ใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีเสน่ห์เยอะมากนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์แบบความหึงหวงบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้เขาคนนั้นอาจจะมีครอบครัวไปแล้ว หรือตัวคุณก็ได้ที่นิ่งเงียบกันไป แต่ตอนนี้บางคนก็อาจจะได้รู้สึกเหมือนว่าจะติดต่อสื่อสารกันมาบ้างแล้ว แต่ก็ต่างคนต่างอาจจะมีครอบครัวไปของกันและกันแล้วก็ได้คุณธนูนะคะ มีการแอบมองกันอยู่ไกลๆนะคะ แอบมองนะคะ สองคนเนี่ยไปทำหน้าที่ไปทำภารกิจนะคะ ก็คือเติบโตขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเป็นระดับควีนนะคะควีนเหรียญนะคะ แล้วก็คิงเหรียญเนี่ยนะคะ เติบโตขึ้นในระดับหนึ่งแล้วที่เป็นมั่นคงแล้ว บางคนก็อาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้น คุณธนูพลังงานของคุณมานะ มีความเปลี่ยนแปลงกำลัง balance ใจตัวเอง มีอะไรบางอย่างนะที่มันเป็น The Sun นะคะ คุณอยากให้เขาคนนั้นน่ะ มีความเปลี่ยนแปลงอะยังไงก็ได้ขอให้เขาคนนั้นกลับมาติดต่อหรือ twin flame ของคุณ คุณธนูอยากให้เขาอะกลับมาเป็น The Sun โอเป็นที่หนึ่งในใจคุณ และยังเป็นความรักที่มีต่อคุณ คุณอยากให้ความห่างไกลหรือความนิ่งเงียบของเขาเนี่ยได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาติดต่อ ได้กลับมามีความรัก โอ้แสดงว่า คุณภาวนาว่าขอให้คนนี้ได้กลับมาในชีวิตคุณอีก เขาอาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณ หรือเขาอาจจะเดินจากคุณไป หรือคุณอาจจะเดินจากเขามาอีก บางคนนะ ตอนนี้ มีความเปลี่ยนแปลงแสดงว่าบางคนนะคะ คุณธนูบางคน twin flame คุณคนนั้นน่ะ หรือคนที่คุณเฝ้ารอคอยความรักครั้งนี้ก็ได้กลับมานะ ได้กลับมาคุย ได้กลับมามอบความรัก แต่ยังอยู่ห่างไกล อาจจะได้แบบติดต่อสื่อสารทางออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ The World นะ เหมือนเราทำภารกิจเสร็จแล้วเป็น ควีนเหรียญกับคิงเหรียญเรียบร้อยแล้วนะ มีการแบบรีบกลับมาหากันอย่างเร่งด่วน คุณธนูบางคนก็นะคะ ไปทำภารกิจที่มันหนักเหนื่อยอ่ะมีความต่างอะไรหลายอย่างก็ต้องไปทำต้องไปปฏิบัติภารกิจให้โลกใบนี้ก่อน หรืออัปเกรดทั้งชีวิตจิตวิญญาณของคุณทั้งคู่แล้วนะคะ พออัปเกรดชีวิตจิตวิญญาณแล้วบางคนก็อาจจะได้กลับมาเจอกันนะคะ เป็นความรักเป็นคองคู่กัน หรืออาจจะเป็นความห่วงใยที่ได้มาติดต่อสื่อสารแค่นั้น หรือต่างคนต่างจะไปมีครอบครัวของตัวเองก็แล้วแต่นะคะ ไพ่5เหรียญนะ ตอนที่คบหรือที่คุยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นความรู้สึกเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้มาเจอกันนะมันจะมีความโหยหาความโหยหาอะไรอาวรณ์ในเขาคนนี้ หมอรู้สึกเหมือนอยากจะจาม เฮ้ย ขออภัย นะ ก็คือตอนนี้นะคะ มาดูพลังงาน energy ใต้สำรับนะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ใครบางคนอาจจะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วนะ บางคนก็อาจจะโสดหรือมีความสุขกับตัวเอง บางคนก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง คุณธนูบางคน หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคน twin flame ของคุณอาจจะเป็นคนแบบที่หมอบอกก็ได้นะคะ ในคลิป twin flame เราจะไม่ระบุราศีธาตุอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะ ไม่เจาะจงไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Love Oracle นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรคุณธนูนะ <coughs> Love Oracle เดี๋ยวหมอขอปรับกล้องนิดนึง ให้เห็นไพ่หมดเลย นะคะ Love Oracle Love Oracle อยากบอกอะไรบ้างคะ ว้าว เขาบอกว่า safe love ก็คือมันปลอดภัยที่จะมีความรักนะคะ เหมือนว่าเขายังเก็บความรักไว้ นะ ความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็น ทำไมเอ็นไหล energy เลยนะ ที่เป็น The Snake แล้วมีรูปงูอ่ะ งูกับไฟอ่ะ อย่าเล่นกับไฟ อย่าเล่นกับงูนะ แล้วก็มีพลังงานของ Wedding Ring คือบางทีตอนนี้คุณอาจจะเจอคนที่ใหม่แล้ว หรือตื่นรู้แล้ว หรือว่าคิดว่าเจอคนใหม่แล้ว ตัดสินใจที่จะแต่งงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่เป็นแบบใหม่ๆก็ได้เนาะนะคะ คุณได้กุญแจแล้วอ่ะ นะ คุณได้กุญแจแล้ว นั่นไงเมื่อกี้ที่หมอบอกว่าเป็นความสัมพันธ์แค่ชั่วคราว แต่มันมีความรู้สึก deep intense ลึกซึ้งเนี่ย one night stand ได้มาด้วยพอดีเลยอ่ะ one night stand นะ เขาบอกว่า RIP นะ คุณธนูบางท่านตอนนี้ตัดสินใจเจอคนใหม่คบคนใหม่เพราะมีความรักใหม่เข้ามาที่เป็น The Sun หรือ The Lover เนี่ยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะตัดสินใจว่านะคะ แค่รู้สึกถึงเก็บไว้ในใจเท่านั้นนะคะ RIP ก็คือเหมือนว่า twin flame เรารู้แล้วว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นดวงไฟคู่รักแห่งจิตวิญญาณเรา แต่ตอนนี้เราเจอคนนี้ที่ดีพร้อมสำหรับเราเราเปิดใจนะคะ เขาก็เลยเหมือนว่า RIP เนาะ RIP แบบ คือแบบว่าเหมือนว่าเราปิดผนึกเนาะปิดผนึกความรู้สึกของเราที่เราสื่อถึงกันหรืออะไรเนี่ย แต่คนที่สื่อถึงการทางใจหรือ twin flame เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเนื้อคู่เราที่จะต้องกลับมาอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะคะ เพราะเราเกิดมาเพื่อทำภารกิจ เพื่อเติบโตเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ เข้าใจตรงกันตามนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณธนูคนไหนยังไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปที่ราศี twin flame ในเดือนกรกฎาคมนะ กลับไปย้อนดูในช่อง playlist ได้ มันจะมีความหมายอยู่ตรงต้นคลิปอ่ะก็ไปเช็คดูว่ามันเป็นยังไงตรงไหมอะไรแบบนี้นะ โอเคนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าไหนที่ยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe ไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงาน Energy Twin Flame Soulmate ข้อความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย Pick a Deck นะคะ หมอก็ยังจะทำอยู่ เดี๋ยวทำอันนี้ให้ครบก่อนนะ เดี๋ยวจะทยอยทำนะคะ รับรองได้เลยว่าจี๊ดใจแน่นอนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ